สบายดีในคลิปนี้เนาะเราจะมาอ่าแนะนำวิธีการอ่าตั้งค่า font ในอ่าโปรแกรม Office เนาะ Microsoft Office ตั้งค่า font แนวใดเนาะก็คือให้มันอยู่ค่าปกติเนาะเช่นว่าเราใช้อันน่ะ font เพชรสลัด โอ ที หรือว่าไซเซทา โอ ที สินะหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษเราก็มักใช้อันน่ะ Times New Roman เนาะ Times New Roman เนาะมันก็เป็น font อังกฤษที่เรามักใช้ในการพิมพ์เอกสารเนาะเช่นว่าบางคนมักพิมพ์เอกสารแล้วก็ไปแปลงเนาะเช่นว่าเราพิมพ์หลายๆมาเนาะมีอังกฤษแน่มีลาวแน่ปนกันไปแปลงเทื่อละจุดเทื่อละน้อยสินะเออมันก็จะเฮ็ดให้เรายากแล้วก็มีปัญหาในการอันแปลงเนาะเพื่ออ่าเป็นการประหยัดเวลาเนาะฉะนั้นเรามีคลิปดีๆที่จะมาแนะนำเราจะตั้งค่าภาษาให้ auto เลยเนาะเช่นว่าเราเปิด Word ขึ้นมาพิมพ์คันพิมพ์ลาวก็ขึ้นเป็นไสสถา โอ ที หรือว่าเพชรสลัด โอ ที เลยคันเราเปลี่ยนภาษาพิมพ์อังกฤษปึ๊บมันก็จะเป็นอันน่ะ Times New Roman เนาะเราบ่ต้องไปอ่าเซตค่าภาษาคืนเช่นว่าโดยเฉพาะแม่นพิการตาเราบางเทื่อเราก็บ่รู้เนาะเราบ่เห็นว่าอ่ามันจะเป็น font อิหยังซี้หั้นนะเนาะไปไปแปลงกันเลยเนาะเปิด Word ขึ้นมาเนาะขั้นตอนที่ หนึ่ง
Run dialog. Type the name of W I N O R D.
เสียง อาจจะแซวหน่อยนึงเนาะพวกเด็กน้อยอยู่แถว
Desktop list. Uh, opening. Word. Word. Product act.
นอกนี่เนาะ
Learn close button alt
ก็บ่เป็นหยังเนาะถือว่าเสียงได้ยินดีอยู่
Word. Product active.
เปิด Word ขึ้นมาเนาะหลังจากเราเปิดขึ้นมาเราก็บ่ต้องเข้าอิหยังดอกเนาะหรือหรือว่าแม่นไผมีเอกสารก็เปิดขึ้นมาก็ได้คือกันเนาะเดี๋ยว
Folder view. Document one. Document. Blank.
หลังจากเราเปิดขึ้นมาแล้วเราก็เข้าไปหา font เลยเนาะขั้นตอนที่หนึ่งก็เข้าไปหา font เข้า font มันก็มีอ่าหลายทางเนาะเช่นว่าเราจะเข้าอันทางคลิกขวาเราไปหา font หรือว่าไปหาเมนู Home แล้วก็ไปเลือก font อิหยังก็ได้คือกัน แต่ว่าอ่าตอนนี้เราจะมาเข้าโดยการกดอ่า Control เนาะ Control บวก Shift แล้วก็บวก F อะนะ Control Shift F แล้วเราจะขึ้นมาจังซี่เนาะ
Font dialog complex scripts Latin text all text.
font นี่ หลังจากมันขึ้นจังซี่แล้วเราก็ต้องแท็บไปซอกหา
Tab font edit alt plus.
font นี่นะเนาะคันเราบ่บางคอมบางคนก็อยู่อยู่นี่เลยเนาะคือคอมข้าพเจ้านี่เวลาเรากด Control Shift F นี่นะมันจะขึ้นมาแล้วมันจะให้เลือกภาษาเลยเนาะในห้องตัวนี้ font ตัวนี้นะเราก็เลือกเป็นภาษา แล้วแต่เราต้องการเนาะเช่นว่าเราเลือกเพชรสลัด โอ ที หรือว่าไซเซทา โอ ที เนาะแต่ว่าตอนนี้อัน font เพชรสลัด โอ ที เราบ่มีเราก็เลือกเป็น
Success Van
ไซไซเซทา โอ ทีเนาะกดตัว
Check
S แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปหา
Van Success O T.
นี่เจอแล้วเนาะหลังจากเราเจอภาษาเราก็ enter enter นี่ คันเราบ่ enter มันจะบ่ได้เลือกเนาะอันภาษาเนาะ เราเปลี่ยน font ก็คือกันเนาะเวลาเรา select all หรือว่าเราอยากเปลี่ยนเป็น font ไซส์ O T สิเนาะคันเราบ่ได้มาตั้งค่าภาษา auto ตัวนี้นะอ่าเราต้องเลือกแล้วก็ enter แล้วก็จึงแท็บแท็บไปหาโอเคเนาะแล้วก็สองมาเราจะไปตั้งค่าภาษาอังกฤษบัดนี้เนาะเมื่อกี้นี้เราตั้งภาษาลาวแล้วเด้เนาะแท็บไป
Font edit alt plus F.
แท็บไปอีกห้องนึงมันจะอยู่คนละห้องเนาะให้เราจินตนาการว่ามันจะอยู่ห้องเบื้องซ้ายห้องเบื้องขวาซิเนาะแต่ว่าตามตัวจริงก็บ่ฮู้ว่ามันอยู่ซ้ายหรือขวาหรือเทิงลุ่มแล้วเนาะแต่จินตนาการแนวนั้นนะห้องนี้เป็นห้องของภาษาลาวซิเนาะเราก็เลือกเป็นอันน่ะไซเสถา โอ ที หรือว่าเพชรลาด โอ ที ก็แล้วแต่เนาะแล้วห้องต่อมาบัดนี้เนาะมันเป็นภาษาอังกฤษบัดนี้เราก็
T.
กดตัว T แล้วก็เลื่อนลูกศรไปซอกหา Times New Roman
Trebuchet. Times New Roman. Time.
นี่ Times New Roman นี่ Times New Roman ตัวนี้เราก็ต้อง enter คือกันเนาะหลังจากเรา enter แล้วค่าต่อมาที่เราจะต้องตั้งค่าก็คือ size เนาะ size ของอันน่ะตัวอักษรน่ะนะอันมากับ Office หรือว่า Word นี่จะแม่นแม่น font สิบเอ็ดเนาะ
Font style S size edit alt ten, eleven.
นี่ สิบเอ็ด เราแท็บไปเนาะตัวนี้เนาะเมื่อกี้ก็อย่าลืม enter เนาะหลังจากเราเลือก Times New Roman แล้วก็ enter แล้วก็แท็บมามาหา size size ตัวนี้เราเลือกสิบสองเนาะ
twelve.
ส่วนหลายเขาเอกสารเขาจะใส่ font สิบสองเนาะคันใส่สิบเอ็ดมันอาจจะ <coughs> น้อยเนาะเราเลือกสิบสองค่าของ font เนี่ยนะเนาะเราสามารถตั้งค่าได้หมดเนาะว่าเราอยากให้ font เป็นแนวใดแนวใดเออเป็นเอียงเป็นหยังไว้เลย auto สิเนาะเราสามารถเลือกได้แต่มันบ่จำเป็นเนาะเราจะไปต้องไปเลือกขีดกองบ่อันนั้นนั่นตัวเอียงตัวตุยตัวจอยอย่างหั้นนะเนาะฉะนั้นเราแท็บไปบัดนี้เราแล้วเราได้บัดนี้เนาะเราเราเลือกอันน่ะภาษาลาวเราก็ได้ใช้เสถา โอ ที เนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ได้อ่า Times New Roman แล้วบัดนี้เราก็แท็บไปเรื่อยๆจนเจอคำว่า set as อิหยังลองแท็บไปเบิ่งเนาะ set as default ประมาณนี้ แหละ
Font style size font color underline strict throw double super subscript small cap all cap hidden check set as default text of set as default button alt.
นี่นี่ set as default default ตัวนี้แม่นคล้ายคือเราไปตั้ง default app อันให้อันแอปอันน่ะเปิดเพลงให้เป็น Windows Media Player สิเนาะหรือว่า Video วี แอล ซี Media Player หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนาะให้เปิดเป็นเวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตให้เปิดเป็น Mozilla Firefox อย่างนั้นเนาะเราจะเป็น default app อยู่ในตั้งค่าแม่นบ่อันนี้คือการเอา default ตัวหนังสือตัวอักษร font นี่เนาะให้มันอยู่ค่านี้เวลาเราเปิดมาเราพิมพ์มันต้องอยู่ค่านี้เนาะฉะนั้นมันก็ default คือกันนะเราจื่อคำศัพท์นี้ไว้แล้วก็เวลาเราไปเจอสถสถานการณ์อื่นๆอีกเราจะได้รู้เนาะ
Hidden set as default Button alt.
Set as default มาฮอดนี่เราให้ enter เนาะ
Microsoft Word dialog.
enter
Do you want to set the default font to Times New Roman?
Do you want to set uh, font Times New Roman แล้วก็ใส่เศรษฐา โอ ที อย่างนั้นเนาะคันเฮาโอเคแล้วเฮาก็แท็บไปบ้านนึงเนาะ
Cancel button.
แท็บไปบ้านนึงเจอ cancel แท็บไปอีก
This document only. Radio button checked off.
เฮาจะเจอคำว่า this document only แสดงว่าเฮาจะใส่เฉพาะ document ตัวนี้บ่อ่าตัวอย่างว่าถ้าเฮาเอา document นั่นนะเอาเอกสารเก่ามาแปลงเนาะเฮาเอามาแปลงแล้วมันนี่เฮาบ่ได้อันเปิด Word ขึ้นมาใหม่จังซี่นะคันเฮาเปิด Word ขึ้นมาใหม่จังซี่เฮาเซฟไปเฮาก็ต้องได้มาเลือกจุดนี้คือเก่าแต่ว่าถ้าเฮาแปลงเอกสารเก่านะเนาะเฮาอาจจะให้มันได้ค่าแต่เอกสารตัวเฮาแปลงหั่นเนาะเฮา select all แล้วเฮาก็มาเลือกเลือกแล้วเฮาก็ใส่ this document only แสดงว่าเอกสารตัวนั้นเฮามันก็จะสมบูรณ์ไป โดยที่เฮาบ่ต้องไปแปลงเออเลือกใส่สถา โอ ที แล้วก็จึงไปเลือกฟอนต์อังกฤษ Times New Roman อย่างนั้นเนาะกรณีเฮาพิมพ์เอกสารมันจะมีอังกฤษพร้อมมีลาวพร้อมอย่างเดียวแล้วบัดนี้อ่าตัวนี้แม่นเฮาให้เลื่อนลูกศรลงบาดนึงเนาะหา
All documents.
all document เนาะ all document all document แสดงว่า Office เฮาหรือว่าเฮาเปิดเทื่อใดอ่าฟอนต์นี้มันจะอยู่ค่านี้เลยสินะเนาะฉะนั้นให้แท็บไปหาโอเค
OK button.
นี่
Document.
โอเค
Blank.
นี่หลังจากนั้นเราลองพิมพ์เบิ่งมาเลยเนาะอังกฤษก่อนเนาะ
K E O L A M M O N E
สมมุติพิมพ์ชื่อเฮาเนาะ
P thirteen sixty-five
นี่
sixty seventy-nine eighty point five P
นี่จะเป็น Times New Roman แล้วตัวนี้เนาะฟอนต์อังกฤษนี่เนาะแล้วบัดนี้เรามา
P Lemon to line feet
พิมพ์ลาวเบิ่งเนาะ
Thai Thai Lao La
สบายดีเบิ่งเนาะพิมพ์ถูกบ่ถูกอยู่ที่บ่เนาะนี่เห็นบ่เนาะมันจะเป็นอันน่ะฟอนต์ใส่เศรษฐาออโต้เลยเนาะเช่นว่าเราลองปิดออกแล้วก็มาพิมพ์ใหม่เบิ่งเนาะ
Sel Microsoft Unknown. Run dial text desktop list ops
ตอนนี้เราปิดแล้วเราก็ เปิด Word ขึ้นมาเนาะ
Learn close button alt plus Word.
ลองเราพิมพ์เบิ่งบัดนี้
R doc document blank.
พิมพ์ลาวก่อนเนาะสมมุติเราพิมพ์แก้วสินะนี่ลองเบิ่งตัวใหญ่ๆมานี่เนาะจะเป็นไซส์เศรษฐา
Selected.
โอ ที เลยตัวนี้เนาะมันธรรมดาจะเป็นฟอนต์อื่นเนาะ
Selected. Line feed.
ฟอนต์ดอกจำปาหรือฟอนต์อื่นอังกฤษก็บ่จะบ่เป็น
English, United States.
Times New Roman เนาะ
H E L L O Hello A O W A R E R Y O U U T O D A Y.
นี่
Hello, how are you today? thirteen
ลองเบิ่ง
fifty-three point
นี่
today.
เป็นฟอนต์ของ Times New Roman เลย
Microsoft Op sixty.
เนาะ ในค่านี้เนาะเรากำลังใช้โปรแกรม Office สองพันสิบหก เนาะตั้งค่านี้ แต่ว่า Office ใดมันก็คล้ายคือกันนั่นแหละเนาะเราสามารถไปตั้งค่าเอาตามที่เราต้องการเลยเนาะสำคัญเราจื่อคำศัพท์ว่า set default หั่นเนาะหลังจากเราเข้า font เราเลือกเหมือนเราก็ต้องไป set default แล้วก็ไปเลือกเอาอันนะอ่า all document เนาะแล้วอ่า font เรามันจะ auto เลยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะขอบใจสำหรับการติดตามเนาะ
Op op six.